สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะกลับมาพบกับหมอออมนะคะ แพทย์หญิงนาตยารักพ่วงนะคะ ก็เป็นสูตินรีแพทย์นะคะ ประจำ DR.Aomthong Clinic นะคะ วันนี้เราก็จะมีการพูดคุยกับคนไข้จริงๆนะคะ เกี่ยวกับปัญหาของสุขภาพวัยทองนะคะ ที่เราเจอนะคะ วันนี้เราก็ได้แขกรับเชิญเป็นพี่นุ้ยนะคะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ออนไลน์นะคะ เป็นพี่พี่นุ้ยแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมคะค่ะ
ได้ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ พี่ธนยดาวงศ์สงวนนะคะ ก็เป็นที่ปรึกษาสร้างแบรนด์บนออนไลน์ค่ะ แล้วก็เป็น marketing ของบริษัท Hday ด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยสบายๆเนาะเกี่ยวกับอาอาการของการเข้าวัยทองว่าเราจะเช็คได้อย่างไงว่าอ่าเราเริ่มมีปัญหาเรื่องการมีอาการวัยทองแล้วหรือว่าปัญหาของพี่นุ้ยที่เคยเจอจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอาการแบบไหนที่เรียกว่าวัยทองแล้วมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของพี่นุ้ยอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ อืม อืม อ๋อของพี่ที่ที่พี่เจอเลยเนี่ยก็จะเป็นอาการร้อน
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออยู่ๆร้อนแบบร้อนมากๆวูบวาบนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เอ่อมีอารมณ์บ้างเหวี่ยง
ค่ะเริ่มมีอาการตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะ
วีน ประมาณสี่สิบเจ็ด
อืมค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะใช่ค่ะ
สี่สิบเจ็ด ค่ะใช่สี่สิบเจ็ดแบบโอ้ยไปเที่ยวเนี่ยอยู่บนเครื่องเนี่ยอยู่ๆร้อนวูบเหงื่อออกเลย
ค่ะ อื มค่ะ
ค่ะ
ก็คือที่แบบว่าเห็นชัดเจนก็คือร้อนวูบวาบอย่างนี้ตลอดเวลาเลยไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นค่อนข้างถี่นะคะค่อนข้างถี่แล้วเรารู้สึกแบบมันร้อนๆไม่สบายตัวค่ะ
อื ม ค่ะแล้วเรามีวิธีแก้ปัญหายังไงไหมคะตอนนั้น
ตอนนั้นก็เอ่อไม่ได้ทำอะไรเนาะแล้วพอเป็นเยอะขึ้นใช
ไม่ได้ทำอะไรทนเอาใช่ไหม่คะอืม
ใช่แต่พอเยอะขึ้นเนี่ยพี่ก็เลยไปปรึกษาหมอ
ค่ะ
คุณหมอก็เลยให้ทานฮอร์โมน
อ๋อก็มีการใช้ฮอร์โมนทดแทนนะคะเนื่องจากว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
เราแบบเข้าสู่วัยทองค่อนข้างเร็วนิดนึงเนาะจริงๆในค่าเฉลี่ยของผู้หญิงไทยเนี่ยก็จะประมาณห้าสิบเนาะเรทสุดก็ที่เคยเจอก็ไม่เกินห้าสิบห้าปีเงี้ยค่ะถามว่าเมื่อไหร่ที่ถือว่าเข้าแบบเร็วผิดปกติเลยก็คือก่อนอายุสี่สิบห้าปีนะคะเราก็อาจจะต้องหาสาเหตุนิดนึงว่าทำไมรังไข่เรามันฝ่อเร็วผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะใช่สำหรับของพี่นุ้ยอาจจะแบบอยู่ในช่วงแบบคาบเกี่ยวพอดีก็ค่อนข้างเร็วแต่ว่าด้วยแล้วก็มีอาการค่อนข้างรุนแรงเนาะก็คือ
อืม ค่ะ อืม อืม อ๋อ ค่ะ ใช่แล้วคุณหมอก็เลยให้เจาะเลือดไปตรวจทีนี้ก็พบว่าฮอร์โมนพี่อะตกจริงๆ
ค่ะ อ๋ออืม
ค่ะแล้วทีนี้คุณหมอท่านก็เลยบอกว่าเออถ้าฮอร์โมนตกแบบเนี้ย คือเหมือนร่างกายเราจะโทรม
ค่ะ
จะโทรมค่อนข้างเร็วก็เลยถึงได้เป็นอ่าเป็นฮอร์โมนทดแทนใช่
ฮอร์โมนทดแทนค่ะ พี่นุ้ยทานอยู่กี่ปีคะ
แต่
ฮอร์โมนทดแทน
ทานอยู่ประมาณหนึ่งประมาณเกือบปีค่ะ
หนึ่งปีอาการดีขึ้นไหมคะ
แต่ว่า ดีขึ้นเลยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่า
อืม ค่ะ
คือเหมือนตอนพี่เริ่มเป็นนะคะแล้วมันเหมือนผิวทุกอย่างมันมันดู drop ลงไปหมดเลยแล้วมันทำให้เรารู้สึกช็อกเออเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมร่างกายเรา
อืม ค่ะ เหมือนเราไม่ได้ตั้งรับมาก่อน
ใช่ใช่ใช่ทั้งทั้งที่เราก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วนะอ่า
ถูกไหมคะ ค่ะเราก็แบบเป็น active มาตลอด ออกกำลังกายตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ เราก็ไม่เอ๊ะมันมันจะเป็นขนาดนั้นเลยเหรอเราไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนั้นอา
อา ค่ะ ค่ะ จริงๆอาการวัยทองเนี่ย ความรุนแรงแต่ละคนน่ะไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะ ที่สังเกตไอ้เคสที่รุนแรงเยอะๆ
อืม
คือหนึ่งอ่ะเป็นตั้งแต่อายุน้อยๆเนาะ
อื
สี่สิบห้าขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
หรือสองก็คือเป็นจากหลังผ่าตัดตัดรังไข่ไปสองข้างก็จะอาการวัยทองรุนแรง เพราะว่าฮอร์โมนมันร่วงแบบกระทันหัน อ่า
อืม
ต้องพูดว่าฮอร์โมนมันร่วงกระทันหัน มันก็เลยทำให้อาการเนี่ยมันรุนแรงและชัดเจน ซึ่งจะเกิดมากสุดภายในหนึ่งปีแรกหลังจากเราเข้าวัยทองด้วยค่ะ
อ๋อ เป็นแค่ปีเดียวใช่ไหมคะส่วนใหญ่
เกิดอาการชัดเจนสุด ส่วนใหญ่ก็จะภายในหนึ่งปีแรก
อืม
แล้วก็ golden period ก็คือช่วงที่เราจะรักษาหรือจะ
ค่ะ
control แหละ ก็จะเป็นช่วงนี้แหละค่ะ หนึ่งปีแรกหลังเข้าวัยทองด้วยนะคะ
อื มค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราแบบเหมือนเราเริ่มเตรียมตัว เริ่มรู้ว่าเมื่อไหร่เราจะใกล้แล้ว
ค่ะ
เราจะมีอาการแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราค่อยๆปรับสมดุลฮอร์โมนให้มัน
อืม
เข้าวัยทองแบบชะลอให้มันแบบว่าอาการไม่รุนแรงไม่แกว่งมากได้
อืม ค่ะค่ะ
ใช่
แต่พี่ว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงอะก็จะกังวลเรื่องผิว
ค่ะ ค่ะ ใช่
เรื่องแบบ
ค่ะ
ยยังกังวลอยู่เนาะเออ
อา ก็นอกจากเรื่องประจำเดือนขาด เรื่องร้อนวูบวาบอะค่ะ
อาค่ะ
เรื่องที่สำคัญของสาว ๆ เลย ก็คือผิวค่ะ
ใช
ผิวริ้วรอยตีนกาหรือว่าพวกความแห้ง
่ อืม
กระฝ้า มันจะมาเป็น
อาเริ่มมาเริ่มมาจริงๆคือเหมือนมาหมดเลยใช่
ขบวนรถไฟ ใช่ไหมคะ มาเป็นขบวนรถไฟเลยเนาะ
เหมือนเราตั้งรับไม่ทันน่ะค่ะเออ
อา ค่ะก็จากที่เคยแบบ
ค่ะ
Botox ปีละครั้งก็ถี่ขึ้น ใช่ไหมคะ
<laughs> อาจจะต้องเร็วนิดหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ ใช่ก็อาจจะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจากฮอร์โมนที่มัน drop ด้วยส่วนหนึ่ง
อื
ส่วนสำคัญเลยก็คือเอสโตรเจนของเราที่มันเริ่มร่วงลง
ม ค่ะ
มันก็จะทำให้ผิวแห้งนะคะ แล้วก็ริ้วรอยมาง่าย กระฝ้าขึ้นง่ายนะคะก็ไม่
อืมค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่อง อ่า ตัวผิวพรรณอย่างเดียว ระบบช่วงล่างก็แห้งเหมือนกัน
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
การที่ปัสสาวะอาจจะบ่อยขึ้นจากการระคายเคือง จากที่ว่าน้องมันแห้ง น้องแห้งขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีส่วนด้วย ใช่
ค่ะ
ก็จะแห้งแบบ หลายระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ก็คุณหมอก็เน้นให้ดื่มน้ำเยอะๆ
ค่ะ
ก็พี่ก็จะคือต้องปรับตัวเองเลย
ค่ะ
จากปกติอะดื่มน้ำน้อยก็ต้องดื่มน้ำเยอะขึ้นวันหนึ่งต้องสองขวดใหญ่เลยนะสองขวดลิตรใหญ่เลย
ใช่ ค่ะ อื ม
ก็พยายามจิบๆบ่อยๆ
ก็ช่วยได้
ช่วยได้
ค่ะใช่
ค่ะแล้วก็พยายามคือบางครั้งเนี่ยพี่เองอะก็รู้สึกว่าเฮ้ยการทานฮอร์โมนอะค่ะ
ค่ะ
ฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนทดแทนเนี่ย
ค่ะ
มันเสี่ยงเหมือนกัน
เราก็ต้องตรวจตรวจบ่อย check up บ่อยค่ะ
ใช่ต้องตรวจใช่เพราะว่าตอนที่ทานเนี่ยคุณหมอก็ให้แมมโมแกรมทุกปีเลยนะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อันเนี้ยพี่ก็เลยอยากจะทานแบบเอ๊ะมีฮอร์โมนแบบไหน
ตอนนี้อาการเราเริ่ม drop เริ่มแบบ control ได้ เราก็เลยจะหาใช่ไหมคะ
ใช
อื่
ใช่ก็เลยแบบว่าเอ๊ะ
ม เริ่มถอยยาลงเนาะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็เริ่มเริ่มดูแลแบบพอดีหาข้อมูลด้วยเนาะว่าอะไรที่ปลอดภัยสำหรับเรา
ค่ะ ค่ะ
อืม
โอเค ก็หลักๆนะคะ จริงๆ ถ้าอาการอย่างเคสอย่างพี่นุ้ยเนี่ยอาการเป็นค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
รบกวนชีวิตประจำวันเนาะ คือเราก็ไปไหนทำอะไรไม่ได้เงี้ยค่ะ ในช่วงหนึ่งปีแรกแล้วก็แล้วก็เป็นเร็ว
อืมค่ะ
เป็นตั้งแต่อายุยังค่อนข้างน้อย ก็จะมีผลกระทบตามมาเยอะเนาะ
อืม
ก็คืออย่างอาการวัยทองอย่างจริงมันภายนอกอ่ะก็คือที่เราเห็นจะชัดคือผิวพรรณ อาการร้อนวูบวาบนะคะ
ใช่
แต่ด้านในเนี่ยมันมีผลกระทบมากมายเกี่ยวกับคนไข้วัยทองของเรานะคะ
อืม อืมค่ะ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นโรคทางอายุรกรรมเนาะ โรคเรื้อรังพวกนี้เนาะ ความดันเบาหวานไขมันโรคหลอดเลือดตีบนะคะ
อืม
มันก็จะมาเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าพอฮอร์โมนเรามันร่วงโรยราไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ผนังของหลอดเลือดมันก็ยืดหยุ่นน้อยลงนะคะ
อื
หลอดเลือดมันก็แข็งเร็วขึ้นนะ
ม
เกิดไขมันในเลือดเนี่ยได้ง่ายขึ้นไปเกาะตามหลอดเลือด พวกนี้มันก็จะมีพวกโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตามมาอะไรอย่างเงี้ยเร็วขึ้นใช่
อืม อาใช่ใช่เพราะว่า
ค่ะ
เวลา check up ตัวเองแต่ละปีอะค่ะคุณหมอก็จะตรวจละเอียดมากขึ้น
ค่ะ ใช่ ส่วนใหญ่ก็ดูประมาณ ห้า ระบบนะคะในคนไข้วัยทองเนาะ
อืม
ก็ถ้าเทปที่แล้วอาจจะเคยฟังหมอพูดมาบ้างแล้ว ก็คือจำง่ายๆ เวลาไป
ค่ะ
check up ถ้าเราแบบเป็นวัยสาวน้อยแล้ว ก็คือระบบแรกก็คือโรคทางอายุรกรรมเนาะเช็คให้หมดเลย
อืม
อ่า เบาหวานไขมันความดันหัวใจหลอดเลือดอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็
ค่ะ
อ่า ระบบที่สองก็คือจะเป็นกลุ่มของแมมโมแกรมเนาะ ที่พี่นุ้ยเนี่ยได้ทำไปทุกปีนะคะ
ค่ะ
ยิ่งในคนไข้ที่แบบ อ่า take ฮอร์โมนทดแทนเนี่ยก็ต้องดูถี่นิดนึงก็คือปีละครั้งนะคะ
อืม
เพราะว่าตัวฮอร์โมนทดแทนเนี่ยมันออกฤทธิ์ทั่วร่างกายเราเนาะจริงๆมันก็มันก็ส่งผลได้
อืมค่ะ
ถ้าเกิดในคนไข้ที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมอยู่แล้ว เราก็จะไม่ให้ใช้ตัวน
อืม
ี้
ค่ะ
นะคะ แต่ในคนไข้ทั่วไปเนี่ยมันโอกาสเสี่ยงมันน้อยมาก
อืม
ถ้าเราใช้ที่ถูกปริมาณและระยะเวลาไม่นาน ก็จะไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
อยู่แล้วความเสี่ยงนะคะ แล้วก็เช็คอะไรอีกนะคะพี่นุ้ยที่พี่นุ้ยไปเช็คที่โรงพยาบาลภายในพี่นุ้ยเช็คทุกปีไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็เช็คทุกปีใช่
โอเค ค่ะก็ภายในก็สำคัญมากๆสำหรับคนไข้ที่เข้าสู่วัยทองเนาะ ก็
อืม
ต้องดูมดลูกรังไข่ปีละครั้งอัลตราซาวด์นะคะ แล้วก็เช็คดูเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพระบบขับถ่ายระบบปัสสาวะหน่อยนะคะช่องคลอดระบบปัสสาวะที่มันแห้งฉี่บ่อยก็จะ
ค่ะ อืม
ปัสสาวะบ่อยก็จะเป็นง่ายขึ้นเนาะ control ปัสสาวะได้ยากขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
สุดท้ายก็เรื่องของกระดูกเนาะ อันนี้สำคัญมากๆค่ะ
อา ใช่ ใช่ค่ะ
มีอาการเกี่ยวกับระบบกระดูกและข้อไหมคะ
เริ่มเริ่มมีกรอบแกรบ
อื
ก็แต่พี่ก็จะพยายามทานแบบคอลลาเจนบ้าง
ม ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เริ่มต้องทานแคลเซียมอะค่ะ
โอเค
อาค่ะ
ก็ตัวแคลเซียมคอลลาเจนก็อย่างคอลลาเจนเนี่ยมันก็จะเป็นคอลลาเจนที่สกัดตามธรรมชาติปลาทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่ใช่
จะช่วยบำรุงพวกน้ำไขข้อได้ดีนะคะแต่ตัวแคลเซียมหลักๆแล้วก็ช่วยเสริมสร้างมวลกระดูกเนาะ
ค่ะ
เราก็ควรจะตรวจมวลกระดูกปีละครั้งด้วยนะคะ
อืมค่ะ อืม
ว่ากระดูกเราเนี่ยมันตกเกณฑ์ไหนเป็นแค่บางหรือว่ามันพรุนไปแล้ว
ค่ะ
พรุนไปแล้วเราก็ต้องมียารักษาเพิ่มเติมเพราะว่าพอคนไข้วัยทองเนี่ย
อื ม
นิดนึงก็กระดูกหักแล้วบางคนนะคะแบบไปแบบอุบัติเหตุนิดนึงก็จะกระดูกหักง่าย
อ๋อเออค่ะ
แล้วก็จะต้องมีต่อมเอะและเอ๊ะมันมันพรุนหรือเปล่ามันบางลงชัดเจนไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้อย่างนี้พี่ยิ่งต้องระวังเพราะว่าพี่ออกกำลังกาย
ค่ะ ใช
คือบางครั้งเนี่ยเราแบบ
่
เราไม่ได้โยคะอย่างเดียวเนาะ
ค่ะค่ะ
เราก็ออกกำลังกายแบบอื่นด้วยเออบางครั้งก็เดินบ้างก็วิ่งเหยาะๆบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เต้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นแนวแบบ cardio เนาะ ก็ดูไม่ได้มีแบบ workload หรือรับน้ำหนักอะไรมากก็จะเหมาะเหมาะกับเคสที่แบบเราเป็นห่วงเรื่องระบบข้อต่อและกระดูกค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะเพราะว่ากังวล ใช่กลัวกลัวเรื่องเข่ามากค่ะเพราะว่าเคยเห็นคุณแม่เนาะแล้วก็ผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยเวลาปวดเข่าแล้วอะแบบรู้สึกการใช้ชีวิตแย่แย่มากเออก็จะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
ดูแลตัวเองเป็นพิเศษในเรื่องตรงนี้
ค่ะ ใช่
ทีนี้พี่ยังมีคำถามถามคุณหมอว่าเอ๊ะคนไข้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำไมบางคนถึงวัยทองเร็วถึงวัยทองช้า
อา ค่ะ
อันเนี้ยเป็นเพราะอะไรอะคะ
ถ้าหนึ่งด้วยดูด้วยเรื่องอ่ะพันธุกรรมก็มีส่วนเนาะ ก็คือแบบอ่าเราเข้าวัยสาวเร็วเนาะ
อืมค่ะ
ไข่เราก็ฝ่อเร็วเช่นเราเป็นประจำเดือนตอนอายุน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็อ่าหนึ่งพันธุกรรมมีส่วนเนาะ สองการดูแลตัวเองก็มีส่วนสำคัญมากๆค่ะ
อืม
อาหารการกินอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่เราแบบกินอาหารฟาสต์ฟู้ดบ่อยๆ กินฮอร์โมนที่มันเกิดจากพวกผลิตภัณฑ์จากสัตว์เยอะๆ ไข่เราก็จะฝ่อเร็วเนาะ หรือบางคนก็เป็นเนื้องอกบริเวณกล้ามเนื้อมดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งหลังๆก็เจอเยอะจากอาหารการกินด้วย แล้วก็อันที่สามอาจจะ อ่าไม่ได้ดูแลสุขภาพหรือกินอาหารที่ไม่ค่อยมีพวกไฟโตเอสโตรเจนเนาะอย่างแบบพวกือ่าไฟโตเอสโตรเจนที่เราหาได้จากธรรมชาติมากมายมันก็จะช่วยชะลอการเข้าวัยทองของเราได้
อ ม ค่ะ มันเช่นอะไรบ้างอะคะ
ใช่ ก็ที่คนรู้จักส่วนใหญ่เลยนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อพวกเอ่อ
อืมค่ะ
อ่าที่เราเห็นที่กินกันเยอะๆคือพวกน้ำเต้าหู้นะคะผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็
อ๋อ อาค่ะ หาง่ายด้วยเนาะ
ใช่มันหาง่ายค่ะกินน้ำเต้าหู้ทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทานได้ก็จะมีปริมาณไฟโตเอสโตรเจนระดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ อื ม
ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็มีผลิตภัณฑ์เสริมมากมายเนาะในในปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะที่มีการแบบผนวกหรือผสมผสานปริมาณไฟโตเอสโตรเจนจากหลายๆอย่างเพราะว่าตัวคุณสมบัติของไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยก็ออกฤทธิ์มากน้อยหรือว่าออกออกฤทธิ์ต่อระบบต่างๆในร่างกายไม่เท่ากันด้วยใช่ค่ะ
ค่ะ อืม อื มค่ะ
อย่างเช่นอ่ะอ่ะต้องอธิบายก่อนว่าไฟโตเอสโตรเจนคืออะไรเนาะคือปกติเรามีฮอร์โมนเอสโตรเจนผลิตจากรังไข่เราอยู่แล้วแล้วมันก็จะไปออกฤทธิ์ทั่วร่างกายทีนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
พอรังไข่เราฝ่อเราไม่สามารถผลิตเอสโตรเจนเองได้เนาะร่างกายที่เคยได้เอสโตรเจนมาตลอดมันก็มีอาการขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ อ
ใช่ที่พี่นุ้ยมีอาการนะคะแต่ทีนี้เราก็เลยพยายามหาตัวไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยช่วยเสริมฤทธิ์กับเอสโตรเจนที่เราผลิตเองเนาะเช่นแบบ
ืม ค่ะ อืม
ผลิตภัณฑ์จากพืชไม่ว่าจะเป็นโสมเมล็ดเฟลกสารสกัดจากดอกกุหลาบนะคะคือพวกนี้มันจะมีโครงสร้างเหมือนไฟโตเอสโตรเจนเหมือนเอสโตรเจนของเราเลยแล้วมันก็ไปจับกับตัว
อืม
receptor ต่างๆในร่างกายของเราใช่มันก็จะออกฤทธิ์ทำให้สุขภาพเราผิวยังไม่แห้งเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้นอนหลับดีขึ้นเนาะการนอนหลับพักผ่อนดีขึ้นใช่
ค่ะ อื มค่ะค่ะ ใช่ๆเพราะว่า เรื่องการนอนหลับพี่มองเป็นเรื่องสำคัญอาค่ะเพราะว่าเหมือนถ้าเรานอนหลับปุ๊บเนี่ยในร่างกายเราพอตื่นเช้ามาเราก็จะ fresh มากนะคะแต่ว่าถ้าเรานอนไม่เต็มอิ่มเรานอนหลับๆตื่นๆนอนไม่ลึกเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
มันตื่นเช้ามารู้สึกแบบไม่สบายตัวค่ะอืม
อ๋อค่ะ
ทางนี้ก็อาจจะต้องแบบเอ่อพี่ก็ต้องหาอาหารเสริมที่ช่วยในบางครั้งค่ะอืม
ค่ะ ใช่ ใช่ อาหารเสริมก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะคะในเคสที่แบบ เราขาดมากๆเนาะเราขาดมากๆเรากินจากอาหารทั่วไปมันไม่มีทางพออยู่แล้วอย่างวันหนึ่งแบบ
อ๋อค่ะ
เราทานข้าวบางคนก็ทานน้อยมากหรือบางคนก็ทานซ้ำแต่อาหารชนิดเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ
อาใช่ๆ
บางทีการมีอาหารเสริมมาช่วยเรามันจะตอบโจทย์ตรงจุดที่เรามีปัญหาได้มากขึ้นใช่
อืม
ค่ะใช่ <laughs> ก็อย่างแบบตัวนี้ก็พี่นุ้ยก็ทานประจำถูกไหมคะ
ใช่ทานอยู่
ที่เริ่มถอนยาไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าคือพี่เองอะไม่อยากทานยาเยอะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่ายาเนี่ยก็คืออาจจะมีแบบ side effect บางอย่างส่วนที่หลงเหลืออยู่เนาะแล้วก็เป็นห่วงเรื่องของเกี่ยวกับมะเร็งพอพี่อะได้มาทานตัวนี้แบบก็ประทับใจ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันดับแรกเลยรู้สึกว่านอนหลับสบายมากแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็ไม่เพลียเลยตื่นเช้ามาเรารู้สึกว่าเราสดชื่นนะคะแล้วก็สองเนี่ยเรื่องผิวพรรณ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกพี่ก็แบบทานแล้วก็มีคนทักว่าเออแบบ
อืม
ไปทำอะไรมาไปกินอะไรมาพี่ก็แบบเออพี่ก็ทานแบบเนี้ย
ค่ะ อื
ทานผลิตภัณฑ์เสริมตัวนี้แหละตัวที่พี่ทานอยู่เสร็จแล้วปุ๊บก็อีกคนนึงก็ทักอีกแล้ว
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทักมาสองท่านละพี่ก็เอ๊ะ
อื ม
เออ
ก็คือเห็นผลค่อนข้างชัดเนาะถึงการเปลี่ยนแปลงเนาะทั้งสุขภาพภายในแล้วก็ผิวพรรณด้านนอกของเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ใช่แล้วมีมีผู้ชายทักด้วยนะคะที่สำคัญนะ <chuckles> เออใช่ก็เลยบอกเอ๊ะไปทำอะไรมาพี่ก็เลยบอกเขาว่าทานเป็นผลิตภัณฑ์เขาก็เลยบอกว่าอืมอืมเขาก็เลยแนะนำให้แฟนเขาทานบ้างอืมก็ดี
ค่ะอ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อา จริงๆมันไม่ได้อันตรายเนาะถ้าเราแบบกินอย่างถูกวิธีรู้ว่าในเนี้ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างตรงกับปัญหาของเราไหมซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวเนี้ยมันเป็นสมุนไพรหมดเลยเนาะไม่มีการสังเคราะห์เป็นออร์แกนิกใช่
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ อ่าชอบชอบตรงที่เป็นสมุนไพรเพราะว่า แล้วหายากที่เป็นสมุนไพรแล้วแบบช่วยใน่เรื่องของฮอร์โมนนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ
น้อยที่จะมี
ใช่
อืม
คือตัวเนี้ยตัวนี้คือต้องต้องบอกว่าคือเด่นเรื่องเรื่องไฟโตเอสโตรเจนเลยนะคะ เพราะว่าส่วนประกอบหลักๆคือจะมีโครงสร้างเหมือนเอสโตรเจนเราเยอะมากค่ะ
อืม ค่ะ
ที่ชูโรงเนี่ยก็คือจะเป็นโสมสามสายพันธุ์
อ
เนาะก็หาค่อนข้างยากนะคะที่อ่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ไหนจะใส่โสมตั้งสามสายพันธุ์ค่ะ
ื ม
แล้วก็ได้รับรองจากของแคนาดาด้วยอ่าตอนนี้จะได้ทางฝั่งของยุโรปด้วย
ค่ะ ขึ้นเป็นระยะระยะเลย อ๋อ
แล้วก็ได้ของเกาหลีด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นโสมจากเกาหลีแต่มีรับรองมาตรฐานของประเทศแคนาดาเลย ก็อันนี้ก็จะช่วยพี่นุ้ยเรื่องผิวพรรณเลยโสม
อืม ใช่
ผิวพรรณเปล่งปลั่ง แล้วก็มีน้ำมีนวลดูไม่แห้งค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็ตัวอื่นที่ชูโรงก็คือพวกเมล็ดเฟกค่ะ เมล็ดเฟกเนี่ยก็มีพวกโครงสร้างเหมือนไฟโตเอสโตรเจน
อืม
มันก็จะช่วยเปลี่ยนพวกฮอร์โมนเพศชายกลายไปเป็นฮอร์โมนเพศหญิงมากขึ้นด้วยค่ะ
อืม
สำหรับในเคสที่อาจจะไข่ไม่ค่อยตกหรือมีถุงน้ำรังไข่หลายใบก็ช่วยได้นะคะ สาวๆก็ทานได้ สาวๆที่ประจำเดือนมาไม่ไม่ตรงรอบมารอบห่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาไม่ปกติ อ่ะอย่างนี้คุณหมอแล้วถ้าเผื่อว่าช่วยเรื่องไข่เนี่ยพี่นึกขึ้นไปถึงเพื่อนเนาะ
ใช่ ค่ะ
คือเพื่อนน่ะอยากมีลูกแต่เหมือนว่าเขาอะไข่
ค่ะ
น้อย
อ่า
ไข่ตกน้อยเอ๊ะอย่างนี้ตัวนี้จะช่วยไหมคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็สาเหตุก็คือถ้าไข่ตกน้อยหรือไข่ไม่ค่อยตกเรื้อรังจนกลายเป็นถุงน้ำเล็กๆอันเนี้ยช่วยแน่นอนก็คือภาภาวะ
ค่ะ อ๋อ
พี ซี โอ เอส นั่นเองนี่ก็ช่วยได้เหมือนกัน
อืม อ๋อจะได้แนะนำ
ใช่ ค่ะ ก็เพราะว่ามันมีการปรับสมดุลฮอร์โมนให้ balance ได้ด้วยอะค่ะใช่อย่างตัวเมล็ดเฟกก็ช่วยชูโรงเรื่อง
ค่ะ
พี ซี โอ เอส เลยใช่
อืม
แล้วว่าส่วนเรื่องตัวผิวพรรณนี่เราก็ใส่โหดเนาะมีมีพวกไลโคปีนจากผลมะเขือเทศเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าไลโคปีนเนี่ยมันช่วยเรื่องการสะท้อนแสงแดด ยู วี ลดอาการไหม้ burn จากผิวค่อนข้างเยอะมากเพราะมันมี antioxidant สูงมันก็จะไปทำลายพวก
อืม
free radical ที่จาก ยู วี อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืมที่มาจาก
ใช่กระฝ้าเราก็จะน้อยลงเราก็จะไปออกแดดแล้วไม่แสบผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
คุณหมอแล้วทีนี้ถ้าพี่ทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆอะค่ะจะเป็นอันตรายไหม
ค่ะ คือถ้าส่วนใหญ่เราให้ทานหนึ่งเม็ดเนาะวันละครั้งหลังอาหารเช้านะคะก็เราก็สามารถเช็คค่าตับไตได้อยู่แล้วอะค่ะตัวนี้มันเป็นแบบสารสกัดธรรมชาตินะคะถ้าเราไม่ได้กินจน
อา ค่ะ อืม
overdose อะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนเราบำรุงตัวเองไปได้เรื่อยๆใช่
ค่ะ ก็เหมือนเรา maintenance ไปเรื่อยๆค่ะโอเค
ใช่ เหมือนเรากินวิตามินเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถบำรุงไปเรื่อยๆช่วงไหนเรารู้สึกว่าเออร่างกายแบบดีมาก
อืม
active แล้วอาจจะทานห่างหน่อยก็ได้แต่ช่วงไหนที่เราพักผ่อนน้อยไม่ได้ออกกำลังกายเราก็กินเสริมถี่ขึ้นได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วอย่างบางคนถ้าเป็นเยอะกว่าพี่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาอยากทานสองเม็ดได้ไหมอะคะ
อืมการกิน double dose หรือว่าสองเม็ดสามเม็ดเนี่ยก็ต้องมาดูว่าอาการหลักๆเราอะคือเป็นเป็นอะไรเนาะอย่างเช่นอ่าร้อนวูบวาบหนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็ช่วยได้อยู่แล้วหลักๆก็ถ้าช่วงแรกนะคะเป็นอาการค่อนข้างเยอะก็สามารถทานได้แต่ว่าเราก็ไม่ให้กินนานเนาะพออาการเริ่มดีเราก็ถอยยาถอนยาลงลดปริมาณ
อืม ค่ะ อืม อืม
taper off ลงก็ได้ใช่ค่ะ
แล้วเอ่อสมมติคนไข้ที่มีอาการแบบพี่อะค่ะ
ค่ะ
เริ่มเป็นเขาควรจะต้องมาตรวจเลือดก่อนเช็คฮอร์โมนก่อนทุกทุกเคสไหมคะ
ค่ะ อาใช่ ใช่ จริงๆเราต้อง test ดูอะค่ะในเคสที่มันเป็นวัยทองเร็วผิดปกติอย่างเงี้ยนะคะอย่างที่หมอบอกว่าต้องหาสาเหตุนะคะว่า
อืม อา ค่ะ อื ม
อ่าก่อนอายุสี่สิบห้าทำไมอยู่ดีๆไม่มีประจำเดือนแล้วทำไมอยู่ดีๆอ่าไข่ฝ่อเร็วอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันมีโรคบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันได้ด้วยใช่
ค่ะ อ๋อ เพราะว่าเห็นมีน้องบางคน
ไทรอยด์อะไรอย่างเงี้ยก็เจอบ่อยค่ะ
สี่สิบ สี่สิบก็เริ่มไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ <chuckles>
ใช่ ไทรอยด์ต่ำก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือโรคบางโรคเกี่ยวกับพวกต่อมใต้สมองเนื้องอกบางอย่างก็ทำให้ไม่มีประจำเดือนได้ตั้งแต่อายุน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะบางโรคก็ต้องเช็คเนาะหาสาเหตุอื่นด้วยแต่ว่าถ้าเข้าวัยทองตามธรรมชาติก็เกินสี่สิบห้าขึ้นไป
อ๋อ อืม ค่ะ
เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเช็คก็ได้ แต่ถ้าอยากรู้ว่าฮอร์โมนมันมัน drop ไปแค่ไหน เราก็จะได้กินตรงนั้นตรงนี้เสริมอะไรเงี้ยเราก็เช็คมอนิเตอร์ได้
ได้กินได้ถูก
ใช่ เอาไว้เป็น
อืม
baseline อย่างเงี้ยค่ะ ก่อนกับหลังทานอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ๋อดีจังเลยค่ะอย่างนี้ก็ให้มาตรวจที่ของคุณหมอได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ ที่นี่ก็มีแลบตรวจฮอร์โมนได้
อ๋อมีแลบตรวจใช่ไหมคะโอเค
ใช่ ค่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเผื่อมีใครพี่จะได้แนะนำด้วย <chuckles> ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะยินดีเลยก็
โอเค
สามารถอ่ามาตรวจก่อนก็ได้ค่ะ ที่นี่ก็จะมีทั้งอัลตราซาวด์ดูมดลูกรังไข่ มีตรวจเลือด เช็คฮอร์โมนทุกอย่างค่ะ แล้วก็จะสามารถมาปรึกษากับหมอก่อนที่จะเริ่มการรักษานะคะใช่
อืม ค่ะ อืม
จริงๆฮอร์โมนทดแทนไม่จำเป็นต้องทานทุกคนที่เข้าวัยทองนะคะ เราจะ spare เอาไว้ให้เคสที่อย่างอย่างเคสพี่นุ้ยอาการรุนแรงเป็นเร็วหรือเคสที่ต้องตัดรังไข่ตั้งแต่อายุน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เรากินเพื่อเราลดภาวะแทรกซ้อนในอนาคตที่จะเกิดเร็วขึ้น เช่นโรคหัวใจที่เราซีเรียสที่สุดเนาะมันก็จะมี
อืม
golden period ของมันว่า
ค่ะ
เรารีบให้ฮอร์โมนทดแทนเขาเนี่ยตั้งแต่หนึ่งปีแรกหลังเข้าวัยทองเนี่ยโอกาสลดการเกิดโรคหัวใจในอนาคตที่ห้าปีหลังหมดวัยทองเนี่ยมันก็ลดได้อย่างแบบมีนัยสำคัญมากๆเลย แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้เราเป็นวัยทองไป สองสาม ปีแล้วเพิ่งเริ่มมาใช้ฮอร์โมนทดแทนหรือเริ่มมาดูแลตัวเองอย่างเงี้ยโอกาสป้องกันโรคหัวใจเนี่ยจะช้าลงอย่างก็คือจะ
ก็คือจะช้าลงไป
ไม่ทันแล้ว มันพ้นช่วง
อืม
golden period ไปแล้วหลอดเลือดมันตีบไปแล้วใช่
คือเราเราควรจะดูแลตั้งแต่เนิ่นๆ
ใช่ ถ้ารู้ว่าเข้าวัยทองเราก็ควรจะรีบหาตัวเสริม ใช่
ใช่
ค่ะ
เพราะบางคนไม่ยอมยังไม่ยอมรับไง <chuckles> ยังไม่เข้า
ใช่ บางคนยังช็อกอยู่ใช่ค่ะ
ใช่แบบเอ้ยยังไม่ใช่นะ
มีแบบเนี้ยเยอะค่ะ
ยังไม่ยอมรับใช่ไหมคะ
แบบเอ้ยยังดูอ่า happy ดีนะคะยังก็ดูยังไม่มีปัญหาอะไรแต่พอมาเช็คฮอร์โมนเอ้ยประจำเดือนไม่มาแปดเดือนอะลองเช็คสักสักหน่อยก็อ่ะเป็นเรียบร้อยฮอร์โมนไม่มีแล้วไข่ไม่เหลือแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา อืมก็คือหมดไปเลย
ใช่ จริงมันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่เราสามารถชะลอได้เนาะเราสามารถปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติของเราได้มันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวหรือเราต้องไป
อืม
depress ซึมเศร้า
อ่าใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะ ซึมเศร้าอะไรฉันไม่เป็นสาวแล้วฉันเข้าสู่ภาวะผู้สูงวัยแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็จะฟูมฟายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีค่ะ
ค่ะ แล้วถ้า ถ้าเผื่อว่าคนที่เหมือนกับหมดไปแล้วเอ่อสักพักหนึ่งอายุห้าสิบห้าไปแล้วแล้วอยากทานเพื่อช่วยเรื่องผิวอะค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ได้ไหมอะคะคุณหมอ
ตัวนี้มันมีส่วนประกอบเรื่องผิวเยอะค่ะ
อื
พวกสาร antioxidant สูงมากใช่พวกโคคิวเทน
มก็ยังทานได้อยู่ใช่ไหมคะ
ไลโคปีน
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มบำรุงผิว แล้วก็สารสกัดจากกุหลาบก็จะช่วยบำรุงผิวค่ะ
อืม
จะช่วยแบบอ่ากำจัดพวก free radical อนุมูลอิสระทำให้เราชะลอดูผิวเด็กลงอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม แล้วเอ่อจะไปรบกวนเหมือนกับว่าคือถ้าวัยห้าสิบห้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ฮอร์โมนเขาเริ่มนิ่งแล้วไม่ได้มีอาการแล้วแล้วเราพอไปทานตัวอ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวเนี้ยค่ะ จะทำให้ฮอร์โมนเนี่ยสวิงขึ้นมาอีกไหมคะ
คือจริงๆเขาอาจจะแบบรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะคะ
อ
เหมือนมัน active ขึ้น
ืม
เหมือนเราแบบชราภาพไปแล้ว แล้วเราก็มาได้แบบอะไรแบบนี้ มันก็คือมันไม่ได้สวิงว่า overshoot peak ขึ้นไปเหมือนฮอร์โมนทดแทน เพราะว่า
อื
ฮอร์โมนทดแทนถ้าเข้าวัยทองไปนานๆนะไม่แนะนำให้ทานอยู่แล้วค่ะ
ม อ๋อ
เพราะว่ามันจะ มันจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี พูดง่ายๆเช่นแบบเราวัยทองไปห้าปีสิบปีอยู่ดีเราจะมาทานฮอร์โมนทดแทนอย่างเงี้ยคิดว่ามันน่าจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีใช่
อืม อืม เพราะว่าพี่เห็นพอดีก็ก็มีได้ดูเพจบางเพจเนาะเห็นคุณหมอท่านบอกว่าบางคนอายุหกสิบห้าไปแล้วเกือบเจ็ดสิบยังทานฮอร์โมนทดแทนอยู่เลย
ค่ะ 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 ใช่ๆถึงถึงบอกว่ามันมี golden period ของมันมีมีช่วงระยะเวลาที่เราจะดูแลหรือว่าเราจะ
อืมค่ะ
take ฮอร์โมนได้แค่ช่วงหนึ่งไม่ใช่แบบว่าเราหาวัยทองมาสิบปีแล้วมากิเพิ่มมาใช้ฮอร์โมนทดแทนแบบเนี้ยมันน่าจะส่งผลเสียใช่ส่งผลเสียมากกว่าแน่นอนใช่
ไม่ได้ใช่ไหมคะ อืมแล้วในการที่ทานฮอร์โมนเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าถ้าอายุเยอะๆก็ยังทานอยู่อันเนี้ย
ค่ะ
ประจำเดือนเขายังมาอยู่ไหมคะแบบนี้
อ๋ออันนี้เราทานเพื่อไม่ได้ให้กลับมามีประจำเดือนเนาะถ้าเราเข้าวัยทองอยู่แล้ว
อืมสมมุติเขาทานฮอร์โมน ทดแทนที่เป็นแบบสกัดนะคะที่ไม่ใช่ธรรมชาตินะคุณหมอยังมีไหม
ก็คือเป็นเป็น take ฮอร์โมนเลยถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เอ่อการถ้ากินกับคุณหมอสูติแพทย์อย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้เราไม่ได้
อืม
take จนให้คนไข้อะกลับมาไข่ตกหรือมีประจำเดือนหรือว่ากลับมามีลูกได้พูดง่ายๆเนาะอะ
อาค่ะ
อันเนี้ยเราเราไม่ทำแบบนั้นกันอยู่แล้วโดยหลักการนะคะเรา
ค่ะ
take เพื่อให้คนไข้เนี่ยมีระดับฮอร์โมนที่อยู่ในขั้นต่ำสุดที่จะรักษาอาการจากวัยทองได้แค่นั้นเช่นอา
อืม ค่ะ
concern เรื่องร้อนวูบวาบมากหรือกระดูกพรุนเยอะเราก็จะรู้ละว่าปริมาณที่ฮอร์โมนทดแทนเนี่ยที่จะช่วยรักษาเรื่องกระดูกพรุนเนี่ยมันอยู่ที่เท่านี้ก็พอแล้วเราก็จะ
อื
treat คนไข้แค่นี้พอเราจะไม่ได้แบบทำให้คนไข้กลับมาเป็นสาวแบบว่า
ม ค่ะ
make over คนไข้อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะมันอันตราย
อา ใช่ๆเพราะเห็นบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ทราบไงคะ
ใช่
ก็คือให้คุณหมอให้ช่วงหนึ่งแล้วก็ไปซื้อทานยาว
ค่ะ อาไม่ได้ไม่ได้เลยอันตรายนะคะอันตราย
แล้วไม่ได้ปรึกษาต่ออันนี้แสดงว่าอันตรายใช่ไหมคะ โอ้โอเคค่ะ
ยิ่งใช้ฮอร์โมนเยอะมากหรือว่าเกินโดสไปมันกลายเป็นมะเร็งโพรงมดลูกหรือเปล่ามันก็เลยมีเลือดออกมาอันเนี้ยอันตรายมากๆนะคะไม่ใช่ว่าเอ่อฉัน
อา ค่ะ อืม
take ฮอร์โมนแล้วฉันเป็นประจำเดือนฉันกลับมาสาวไม่ใช่นะคะต้องมาตรวจนะคะอันนี้ไม่ได้เลยนะใช่จะน่ากลัวมากๆนะคะ
อาดูเป็นสาวใช่ไหมคะเออ อ๋อดูน่ากลัวเนาะคุณหมออืม ใช่ๆอันนี้แบบว่าเผื่อถามเผื่อท่านอื่นด้วยเพราะว่าก็
ใช่ ใช่ค่ะ
รู้สึกว่ายังมีคนใช่ค่ะใช่ใช่
อาจจะยังเข้าใจผิดเยอะใช่ ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงทางบ้านไหมคะพี่นุ้ยเพราะว่าเป็นคนที่เป็นเคสตัวอย่างที่ดีมากๆเลยเนาะในการแบบดูแลตัวเอง
ก็อยากฝากสาวๆอะค่ะว่าคือผู้หญิงทุกคนยังไงก็ต้องอ่าเราต้องเจอภาวะวัยทองนะคะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ถ้าเราเจอให้ยอมรับแล้วเราก็เดินมาปรึกษาหมอเราก็จะได้ดูแลตัวเองอย่างถูกอ่าถูกวิธีแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะสวยในวัยของเราอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอเค
โอเคก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่นุ้ยมากๆนะคะที่มาให้เป็นวิทยาทานเรื่องการดูแลตัวเองนะคะก็อันนี้อยากจะฝากว่าหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเหมือนพี่นุ้ยเนาะแล้วก็ไม่ไม่จำเป็นต้องไปกลัวนะคะเราสามารถชะลอหรือลดอาการพวกนี้ได้นะคะแล้วก็เลือกวิธีการดูแลตัวเองการกินอาหารการกินออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเองได้นะคะเราก็จะอยู่กับมันได้อย่างแฮปปี้มีความสุขนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะใช่ อืม ใช่ ค่ะ ถูกต้อง <chuckles>
ก็ถ้าใครสงสัยก็สามารถดูย้อนหลังได้หรือทักมาในเพจ Hday ได้เลยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย
ค่ะ